สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นสูตรการคำนวณเลขดับค่ะ เป็นเลขดับประจำหลักนะคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบน และหลักสิบ หลักหน่วยล่างค่ะ ชุดนี้นะคะก็เดินต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วนะคะสำหรับสูตรเลขดับสูตรนี้นะคะ มีดับหลักร้อย ดับหลักสิบ ดับหลักหน่วยนะคะ งวดที่แล้วคำนวณดับหลักร้อยได้เลข4ดับหลักสิบได้เลข7ดับหลักหน่วยได้เลข9ค่ะ ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก051นะคะ ก็สามารถดับได้ครบทั้ง3หลักนะคะ ดับได้ถูกต้องเดินดีเดินต่อค่ะ เพราะเลขดับที่เราคำนวณได้มันไม่มาในงวดนั้นๆนะคะ แล้วมาดูอีก2สูตรนะคะ2สูตรก็คือเลขดับหลักสิบและหลักหน่วยล่างนะคะ ในงวดที่แล้วดับหลักสิบดับสิบล่างดับได้เลข8นะคะ หน่วยล่างดับได้เลข6ค่ะ ก็สามารถดับได้ครบค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูสูตรการคำนวณ5สูตรนี้เลยนะคะ ดับหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยบน และหลักสิบหลักหน่วยล่างในชุดคูณ3พารวยค่ะ เริ่มจากสูตรดับแรกนะคะ เป็นสูตรดับหลักร้อย ไม่ยากค่ะ ก็จะใช้หลักร้อยคูณ3เลยค่ะ นำหลักร้อยมาคูณ3หลักร้อยของเรางวดนี้ก็คือเลข0นะคะ เราก็นำ0มาคูณ3 0คูณ3ก็ได้0ค่ะ เราก็นำเลข0ตัวนี้มาเป็นเลขดับได้เลย ดับหลักร้อยก็คือเลข0ต่อไปนะคะ สูตรที่2ค่ะ เป็นสูตรดับหลักสิบค่ะ ดับหลักสิบเราจะใช้หลักสิบนะคะ คูณ3หลักสิบเราคือเลข5นะคะ เราก็นำ5มาคูณ3 5คูณ3ได้15ค่ะ นำเฉพาะเลข5ตัวท้ายนะคะ มาเป็นเลขดับได้เลย เลขดับหลักสิบก็คือเลข5ทีนี้มาดูนะคะ ชุดดับหลักหน่วยค่ะ ดับหลักหน่วยเราก็จะใช้หลักหน่วยมาคูณ3เช่นเดียวกัน หลักหน่วยเราก็คือเลข1 1คูณ3ได้3ค่ะ ก็จะได้เลขคือเลข3 ทีนี้มาดูนะคะ ดับหลักสิบและดับหลักหน่วยล่างค่ะดับหลักสิบก่อนนะคะดับหลักสิบล่างเราจะใช้หลักสิบล่างคูณ3และก็บวก3คงที่นะคะหลักสิบล่างของเราคือเลข3เราก็นำ3มาคูณ3และนำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกับ3คงที่เพื่อนอย่าลืมบวก3คงที่ด้วยนะคะ3คูณ3ค่ะได้9เราก็นำ9นะคะขออนุญาตเปลี่ยนปากกานิดนึงนะคะปากกาหมึกหมด3คูณ3ได้9นะคะเราก็นำเลข9นี้นะคะมาบวกกับ3คงที่ค่ะ9บวก3ได้12เรานำเฉพาะเลข2ตัวท้ายเนี่ยค่ะมาเป็นเลขดับดับหลักสิบล่างก็คือเลข2ค่ะ และอีกสูตรหนึ่งนะคะสูตรสุดท้ายเป็นสูตรดับหลักหน่วยล่างค่ะก็จะใช้หลักหน่วยล่างมาคูณ3แล้วก็มาลบ1คงที่นะคะหลักหน่วยล่างก็คือเลข8เรานำ8มาคูณ3ค่ะ และมาลบ1คงที่8คูณ3ได้24นำ24นะคะมาลบ1 24ลบ1เหลือ23 23เรานำเฉพาะเลข3ตัวท้ายค่ะมาเป็นเลขดับค่ะ ทีนี้เราสรุปเลขดับแต่ละหลักนะคะ ดับหลักร้อยนะคะดับได้เลข0ดับหลักสิบดับได้เลข5ดับหลักหน่วยดับได้เลข3ค่ะแอดก็เอามาใส่อันนี้ค่ะดับหลักร้อยที่เลข0ดับหลักสิบเลข5ดับหลักหน่วยดับเลข3ค่ะ ทีนี้มาดูดับ10ล่างและหน่วยล่างนะคะดับ10ล่างได้เลข2หน่วยล่างได้เลข3และนี่นะคะก็เป็นสรุปเลขดับแต่ละหลักนะคะหลักร้อยดับได้เลข0หลักสิบดับได้เลข5หลักหน่วยดับได้เลข3 10ล่างดับได้เลข2และหน่วยล่างดับได้เลข3นะคะในชุดคูณ3พารวย งวดวันที่1พฤศจิกา63นะคะ เลขดับชุดนี้จะยังเดินต่อหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นผลกันค่ะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ